สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านคะ Hello my friend สวัสดีเพื่อนต่างประเทศด้วย สวัสดีเพื่อนในประเทศไทยด้วย แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ฝั่ง ประเทศ บ้านใกล้เรือนเคียงของเราด้วยนะคะ วันนี้Sribalนะคะจะมาทำกับข้าวนะคะ จะมาทำแกงแคค่ะพี่ๆเพื่อนๆคะ แกงแคที่ใครๆก็บอกว่าทำยาก เครื่องเยอะ ผักเยอะต้องใช้อะไรมั่ง ที่จะออกมาเป็นแกงแคได้ วันนี้นะคะ Sribal จะมีเมนูแกงแคมานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆกันนะคะ เราจะมาทำแกงแคทางเหนือกันค่ะ แต่ว่า กับข้าวที่ Sribal ทำนะคะ ส่วนมาก ทำกินกันในครอบครัวค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ เมนูแกงแคไก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคะ ตอนนี้ทุกอย่างเราพร้อมแล้วนะคะ พริกแกงก็พร้อม วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมหมดเลยนะคะ หัวใจของแกงแค ก็คือการที่เราได้ใส่ผักหลายๆชนิดแล้วก็มีกลิ่นหอมต่างกันไป ที่คนโบราณเขาเรียกแกงแคเพราะว่า เขาเอาผักหลายชนิดมาใส่แกงนะคะ มาใส่รวมกันเขาเรียกแกงแคแล้วก็มีไก่มีเนื้อมีหมูแล้วแต่ ทุกท่านจะสรรหามาแกงนะคะ แล้วก็ ผักที่เป็นหัวใจของ คำว่าแกงแคคือ ยอดใบพริกอ่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยว Sribal จะแนะนำเป็นอย่างๆนะคะ ตอนนี้เราหั่นไก่ น่องไก่ติดสะโพกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามีพริกแกงที่เราโขลกไว้ที่ได้นำเสนอไปแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่หน้าเตานะคะ อยู่หน้าเตามาคั่วมาผัดน้ำพริกกัน ให้เข้ากับ ไก่ที่เราหั่นไว้ไก่นี่ Sribal จะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะพอเราเคี่ยวไปเคี่ยวไปนี่ ไก่ก็จะหดตัวนะคะ หั่นชิ้นใหญ่เป็นคำๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ พอผัดได้ที่แล้วเราก็ เติมน้ำลงไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ให้ท่วมไก่นะคะให้ท่วมไก่ที่เราคั่วไว้นะคะ นี่ค่ะให้ท่วมเลย เดี๋ยวเรารอให้เดือด เดือดแล้วเราตักฟองออกนะคะพี่ๆเพื่อนๆเพื่อจะให้น้ำแกงเราใสนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เราตักฟองออกฟองนี้ถ้านานไปจะทำให้น้ำแกงเราเป็นคราบดำๆนะคะก็ติดผักก็ติดไก่ของเรานะคะ ค่อยช้อนฟองออกค่ะตอนนี้เดือดเต็มที่ได้ที่แล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะตอนนี้ เรายังไม่ต้องปรุงอะไรนะคะเคี่ยวไปก่อนค่ะ เคี่ยวให้ไก่นุ่มๆไปสักพักหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอเดือดได้ที่ช้อนฟองออกหมดแล้ว เราจะอ่อนไฟแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะเพื่อทำการตุ๋นนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ต่อไป เราจะมาจัดการเรื่องผักค่ะผักของเราหลายชนิดมากนะคะเติมเกลือลงไปในน้ำนะคะแล้วก็เด็ดผักกันเลยค่ะ นี่ค่ะยอดใบพริกอ่อนนะคะ ต้องพริกขี้หนูเท่านั้นค่ะ ถึง ยอดเขาจะหอมนะคะต้องพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนนี้ยอดอ่อนเขาหอมมากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะมีใบตำลึงด้วยใส่ใบตำลึงไปด้วย เด็ดใบตำลึงนะคะใบตำลึงก็เก็บข้างรั้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่ชะอมไปด้วยกลิ่นของชะอมนะคะจะทำให้เกิด กลิ่นที่หอมของชะอมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะพี่ๆเพื่อนๆถ้าใส่แกงแคแล้วเขาจะหอมมากเลยค่ะ หอมตามแบบฉบับของ ผักชีฝรั่งนะคะตอนนี้เราก็ได้ผักหลายๆกลิ่นแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือใบชะพูค่ะพี่ๆเพื่อนๆใบชะพูก็หั่นหยาบๆลงไปเลยนะคะ ได้ผักหลายชนิดแล้วนะคะ นี่ค่ะใบชะพู ผักชีฝรั่ง แล้วก็ ใบชะอม ผักชะอมนะคะนี่ค่ะใบมะกรูดใส่ไปด้วยกันเลยนะคะ การที่เราจะทำแกงแคนะคะผักที่เราใส่คือเป็นผักที่สุกง่ายนะคะพี่ๆเพื่อนๆเป็นผักใบสีเขียวแล้วก็ เป็นผักที่สุกง่ายที่มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆ แต่หัวใจหลักของเขาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือดอกงิ้วแดงแห้งค่ะพี่ๆเพื่อนๆ แต่ว่าเราหาไม่ได้นะคะดอกงิ้วแดงแห้ง นี่ค่ะ แล้วก็ มีผักอีก ประเภทหนึ่งนะคะ เราก็จะมี ตะไคร้หั่นนะคะเราเอาไว้โรยค่ะตะไคร้หั่นเพื่อ ความหอมของตะไคร้นะคะเราก็ใส่ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะเราจะมาเตรียมหั่นมะเขือหั่นถั่วฝักยาวกันนะคะ สูตรนี้นะคะ เอาใส่เกลือลงไปแล้วก็บีบน้ำมะนาว ลงไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้มะเขือดำนะคะพี่ๆเพื่อนๆถั่วฝักยาวไม่ดำ แล้วก็มะเขือไม่ดำเวลาแกงไปก็จะไม่ดำด้วยนะคะ นี่ค่ะเรามีมะเขือเจ้าพระยามะเขือกรอบ ใช้ได้หมดเลยนะคะเป็นประเภทมะเขือยกเว้นมะเขือยาวค่ะ นี่ค่ะเราหั่นมะเขือกรอบ มะเขือเจ้าพระยานะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยนี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะจะทำให้น้ำแกงเราหวานนะคะมะเขือกับถั่วฝักยาว ผักแคทุกอย่างที่Sribalเตรียมมาคือเป็นผักหลักที่เราใช้ในการแกงแคนะคะ การที่เราเรียกแกงแคคือการใส่ผักหลายๆชนิด ลงไปในแกงนะคะนี่ค่ะมีมะเขือพวงมีมะเขือ กรอบมะเขือเปราะแล้วก็ มีถั่วฝักยาวด้วย เดี๋ยวเราจะไปอยู่หน้าเตากันนะคะเพราะว่าผักทุกอย่างเราก็พร้อมแล้วนะคะนี่ค่ะ ไม่มีดำนะคะใส่บีบมะนาวไปด้วยเนี่ย ผักเราก็พร้อม เครื่องทุกอย่างเราพร้อมเดี๋ยวเราไปดูหม้อเรานะคะนี่ค่ะหม้อเรา เดือดได้ที่แล้วมาดูหน่อยต้องเติม อะไรอีกไปมั่งนี่ค่ะใส่ตะไคร้ลงไปเลย ตะไคร้ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ ใส่มะเขือใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือพวงลงไปเลยนะคะตอนนี้ไก่เราเริ่มสุกเริ่มนิ่มแล้ว เราก็เติมผักใส่ผักลงไปนะคะ ผักใบสีเขียวเราจะใส่สุดท้ายนะคะเป็นผักที่สุกง่ายนะคะ การที่จะทำแกงแคสักอย่างบางท่านบอกว่ามีเครื่องอะไรมั่งมีผักอะไรมั่ง ผักอะไรก็ใส่ได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆการแกงแคคือใส่ผักหลายชนิดรวมกันนะคะนี่ค่ะใส่น้ำปลาร้าไป2 ทัพพีหอมๆเลยนะคะปลาร้าต้มนะคะต้มเสร็จแล้วกลิ่นเขาก็ไม่แรงแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ นี่เริ่มได้ที่แล้วใส่ผักนี่ค่ะผักที่เราเตรียมมาตอนนี้นะคะกำลังเริ่มส่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ แกงแคที่เราจะได้วันนี้นะคะ มีผักหลายอย่างนะคะกลิ่นหอมอวบอวนเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะผักของเราก็ไม่ต้อง นานนะคะใส่ไม่ต้องนานคนๆให้จมกับน้ำเดือดพอผักสุกได้ที่นะคะผักอันนี้คือผักสุกง่ายนะคะพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะได้จัดโต๊ะจัดเสิร์ฟตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะเดือดโพะๆอีกไม่กี่โพะก็ใส่พริกลงไปนะคะใส่พริกลงไปแล้วก็ คนแค่ดูว่าผักเปลี่ยนสีนิดหน่อยเราก็เสิร์ฟได้เลยนะคะดูค่ะมะเขือไม่มีดำเลยนะคะมะเขือถั่วฝักยาว เดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะแล้วก็ เตรียมที่จะเสิร์ฟนะคะอันนี้ได้ที่แล้วค่ะไก่เราก็นุ่มแล้ว นี่ปิดแก๊สแล้วนะคะเริ่มปิดแก๊สแล้ว หอมอบอวนไปหมดทั้งบ้านเลยนะคะหอมมากเลยค่ะแกงแคไก่นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเราตักเลยนะคะเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดๆนะคะว่าหน้าตาของแกงแคไก่ที่ศรีบานทำออกมาเนี่ย สีสันจะเป็นยังไงมั่งนะคะ สิ่งที่อย่าลืมก็คือ ใบพริกอ่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆซึ่งใบพริกอ่อนเป็นผักใบสีเขียวนะคะเป็นสมุนไพร ทำให้ระบบย่อยระบบขับถ่ายของเราดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็มะเขือถั่วฝักยาวก็จะทำให้น้ำแกงเราหวานนะคะ ตอนนี้หอมมากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ น่าทานมากหอมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะจัดขึ้นโต๊ะกันเลยนะคะ น่าทานไหมล่ะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแกงแคไก่ของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกลิ่นหอมมาก เคล็ดลับทุกอย่างที่ Sribal บอกมานะคะ พี่ๆเพื่อนๆนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ เวลาทำแกงแคนะคะ นำสูตรนี้ไปใช้ได้เลย หัวใจอีกอย่างคือดอกงิ้วแดงนะคะ ดอกงิ้วแดงตากแห้งนะคะ ของ Sribal หาไม่ได้นะคะ ขาดไปอย่างเดียวค่ะ นอกนั้นรสชาติครบถ้วนกลิ่นครบ กลิ่นใบชะพลูกลิ่นชะอม แล้วก็กลิ่นหอมของใบพริกอ่อน แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะคะหอมอวบอวนไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟแล้วนะคะ เตรียมพร้อมเลยค่ะนี่ค่ะ น่าทานมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. See you next video. ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal ได้มีวิดีโอดีๆ มานำเสนอ ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านจงโชคดี สวัสดีค่ะ